ทุ่มสร้างเกือบ สิบ ล้านแต่กลับไม่ได้อยู่ คฤหาสน์หรู สาม ชั้นก้อยรัชวิน หลังแต่งตูนบอดี้สแลมย้ายอยู่ริมทะเล นาทีนี้คงไม่มีคู่รักคู่ไหนที่ได้ใจแฟนคลับไปมากกว่าคู่รักนักวิ่ง ก้อยรัชวิน ตูนบอดี้สแลมแน่ๆ ก็แหม ทั้งคู่สวยหล่อเหมาะสมกันราวกับกิ่งทองใบหยก แถมล่าสุดก็กำลังจะควงคู่เข้าประตูวิวาห์ งานนี้เลยไม่พลาดขอพาไปชมบ้านสวยๆของเจ้าสาวคนนี้กันสักหน่อย จากรายการตีท้ายครัว ที่ผู้หญิงคนเก่งคนนี้ตั้งใจเก็บเงินสร้างให้ครอบครัว บ้านของก้อยรัชวิน เป็นบ้านสามชั้นขนาดใหญ่ราวคฤหาสน์ ตัวบ้านสีขาวสะอาดตา ตัดกับหลังคาสีเทาอ่อน และขอบกระจกสีดำสวย มองดูหรูหราสไตล์เอลิแกน ภายนอกรายล้อมไปด้วยต้นไม้ต้นใหญ่เพียบ แถมยังต่อเติมสระว่ายน้ำทรงสี่เหลี่ยมข้างบ้าน มีลานนั่งเล่นริมน้ำ และมีลานปลูกผักให้คุณพ่อได้ทดลองเกี่ยวกับต้นไม้ด้วย ภายในบ้านทำการรีโนเวทใหม่ แต่คงโครงสร้างเดิมไว้ เน้นพื้นหินขัดเกือบทั้งหลัง หลังคาสูงโปร่งโล่งสบาย โดยพี่ชายคนโตเป็นคนออกแบบเอง ทั้งภายในและภายนอก ส่วนสาวก้อยมีส่วนร่วมในการจัดและตกแต่ง โดยบริเวณโถงบ้านยังคงคอนเซปต์เดิม เพิ่มเติมคือแบ่งทุกอย่างเป็นสัดส่วนและสวยงาม อีกทั้งยังมีช่องแสงบนหลังคาทำให้บ้านไม่อึดอัดคับแคบ บริเวณห้องกินข้าวและห้องนั่งเล่นจะอยู่ติดกับสระว่ายน้ำ โดยห้องกินข้าวตกแต่งโทนสีธรรมชาติ เช่น ครีม น้ำตาล เน้นเก้าอี้นั่งสบายและของใช้มีสไตล์ ส่วนห้องนั่งเล่นเน้นเฟอร์นิเจอร์สีทึบ เช่น เทาเข้ม แดงเข้ม ขัดกับผ้าม่านและพรมสีอ่อน พร้อมทั้งผนังสีขาวล้วน ทำให้ทุกอย่างดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ที่นี่ยังมีออฟฟิศหรือห้องทำงานของพี่ชายคนโตอยู่ด้วย สาวก้อยได้ออกมาเผยความในใจผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว หลังย้ายครอบครัวไปเริ่มต้นใหม่ที่ภูเก็ต ทำให้ต้องเปลี่ยนแผนการคลอด โดยเธอเผยว่าแต่ด้วยหลายๆอย่าง ทำให้แผนทุกอย่างที่วางไว้ต้องเปลี่ยน ถึงแม้ว่าเราทั้งคู่จะมีแผนอยากย้ายมาอยู่ภูเก็ตตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ก้อยเองก็ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ ซึ่งก้อยก็เชื่อว่าทุกๆอย่างย่อมมีเหตุและผลของมัน เช่นเดียวกับทุกการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่เคยผ่านมา